สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนอีกครั้งนะคะ วันนี้มาอัปเดตราคาบิต บิตคอยหรือว่าคริปโตเคอเรนซีกันนะคะ ก็ก่อนอื่นนี่ป้าก็อยากจะขอเอ่อ ขอเตือนนะคะ นักลงทุนทั้งหลายนะคะ โดยเฉพาะนักลงทุนหน้าใหม่นะ คือถ้าเป็นนักลงทุนหน้าเก่าเนี่ยเขาคงจะ ทราบว่าอะไรเป็นอะไร แต่ในส่วนของนักลงทุนหน้าใหม่นะคะ เวลาเกิดอะไรขึ้นก็อย่าเพิ่ง โวยวายกับทางกลตนะคะ เพราะว่าก็เข้าใจอยู่เนาะว่าในการติดต่อกลตผ่านโซเชียลอะไรทุกวันเนี้ยมันค่อนข้างจะ รวดเร็วนะคะ ก็บางทีก็มีการไปคอมเมนต์ไปทักแชท ในเชิงที่เป็นผลเสียนะคะกับในแต่ละโบรกในแต่ละแอปพลิเคชันนะคะ บางครั้งเนี่ยเกิดแอปล่มนะ หรือบางครั้งเนี่ย ราคาวิ่งกราฟวิ่งแรงแล้ว ตั้งออเดอร์ไว้ มันไม่เปิดออเดอร์หรือว่าไม่ take profit นะคะ ก็ไปโวยวายนะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าใครที่อยู่ในตลาดคริปโตหรือว่าตลาด Forex มานานนะคะ ก็จะทราบว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะ ปกติอยู่นะคะ ค่อนข้างจะปกติอยู่นะคะ ไม่ได้เกิดจากการ โกงหรืออะไรนะคะ ก็ก็เลยอยากจะเตือนนักลงทุนหน้าใหม่นิดนึงว่าบางครั้ง การที่ด่วนตัดสินอะไรลงไปหรือว่าการที่แบบจะเอาแต่ เงินชดเชยหรือว่า อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รีบไปฟ้องกลตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในที่สุดมันก็เกิดเหตุการณ์ที่เรากำลังถูกกำลังโดนกันอยู่ตอนนี้ก็คือกลตก็เพ่งเพ่งเล็งนะคะ เพ่งเล็งไม่ใช่เฉพาะโบรกหรือแอปนะคะ ก็เพ่งเล็งมาถึง นักลงทุนด้วยนะคะ เช่นบางคนก็ไปถาม กลตว่า ไปฟ้องกลตว่าเออนี่นะ all in เข้าไปแล้วปรากฏว่าราคาเหรียญร่วงทำไมถึงร่วงทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ซึ่งเป็นคำถามที่แบบ ในเมื่อเราลงทุนแล้วเราก็ต้องศึกษาเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะ มันเลยทำให้กลายเป็นดาบสองคมนะคะ ในการที่เราติดต่อ กลตได้รวดเร็วนะคะ แล้วมีอะไรก็โวยวายเนาะเอาป้าบ่นมาไกลมากแล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาเหรียญคริปโตในแอปพลิเคชัน ZipMex กันนะคะ ใจเย็นๆเนาะเอาล่ะมาดูราคาบิตคอยน์วันนี้นะคะ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท ZipMex Token ยี่สิบหกจุดสี่เก้า บาท ตัวนี้ราคาก็ยังเป็นทรงทรงแบบดันขึ้นนะคะ เป็นทรงแบบดันดันขึ้นประคองขึ้นนะคะ ค่อยๆสเกลขึ้นเรื่อยๆ ช้าๆนะคะ Bitcoin Cash หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบสองจุดสามสี่ บาท Ethereum สี่หมื่นแปดพันเก้า ร้อยเจ็ดจุดสามเจ็ด บาท Ripple สิบสามจุดแปดห้า Litecoin ห้าพันแปดร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งแปด Tether ยู เอส ดี สามสิบจุดเจ็ดสาม Gold หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ซี แปด Plus สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด ยู เอส ดี Coin สามสิบจุดแปดเก้า Chainlink เก้าร้อยยี่สิบจุดเจ็ดแปด OmiseGO หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดหก Swipe แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม Maker หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าจุดสี่เจ็ด Enjin สามสิบหกจุดเจ็ดสาม หยวน Finance หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพันสองร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ ก็อันนี้เป็นอัปเดตราคาเหรียญคริปโตในตลาดสินทรัพย์ของ ZipMex นะคะ ซึ่งก็ได้ข่าวแว่วๆว่าจะมีการลงเหรียญให้ซื้อเพิ่มได้อีกหลายตัวนะคะ ก็รอฟังข่าวนะคะ ในส่วนอของสไตล์การ ลงทุนใน ZipMex ของป้านะคะ คือป้าก็จะซื้อ ZipMex Token เนี่ย ในจำนวนเงินที่เยอะกว่าเหรียญตัวอื่นนะคะ เหรียญตัวอื่นป้าก็ซื้อนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าจะซื้อใน ZipMex Token หรือ แซด เอ็ม ที เนี่ยเยอะที่สุดนะคะ ป้าซื้อไป สองร้อย นะคะ ประมาณ สองร้อย โทเค็นนะคะ สองร้อย เหรียญนี่แหละนะ แล้วก็ป้าก็เอาเข้า Ziploc ทั้งหมดนะคะ แล้วป้าจะได้โบนัสเนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์แปด ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า แซด เอ็ม ที ทุกวันนะคะ ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกากว่าๆนะคะ ป้าก็ จะโอนเข้า Ziploc ทุกวันนะคะ โดยไม่รอให้ครบหนึ่งเหรียญนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยป้าไม่รู้เนาะ นึกว่าต้องรอให้ครบก่อนนะคะ แต่ตอนหลังป้ามาลองโอนเข้าเอ่อเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ที่เรามีในโบนัสเนี่ย ก็ปรากฏว่าโอนได้นะคะ ป้าเลยทำเป็นกิจวัตรประจำวัน คือโอนเข้า Ziploc ทุกวันนะคะ จากที่เคยได้โบนัส ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็เลยได้โบนัสเพิ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะคะ ว่าสไตล์การลงทุนของแต่ละคนนะคะ ลองไปติดตามนักลงทุนใน YouTube ก็มีหลายท่านนะคะ แต่ว่าสไตล์ป้าก็คือใช้เงินน้อยซื้อและถือยาวนะคะ จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ก็ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ